สวัสดีครับทุกคนพบกับ Undecember นะครับ จากที่เกมได้อัปเดตในวันนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะ ซึ่งเมื่อเราทำการลงดันไปแล้ว เราจะได้กล่องของขวัญพวกนี้มานะ ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์และก็กล่องของขวัญวันวาเลนไทน์ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์เมื่อใช้แล้วจะ cooldown 300 วินาที หรือ 5 นาทีนั่นเอง ระยะเวลาต่อเนื่องคือ 5 นาทีเช่นกัน จะได้ปริมาณทองที่ได้รับเพิ่มขึ้น 50%และโอกาส drop วัตถุดิบพัฒนา rune อีก 75%นะ ในส่วนของกล่องของขวัญวันวาเลนไทน์เมื่อใช้แล้วจะสุ่มได้นะ มาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง จะมีพวกม้าน้ำแห่งดวงดาวต่างๆ อาวุธเครื่องป้องกันที่ใช้ที่โต๊ะอัปเกรดนะ ก็ essence กำเนิด rune มวลคัมภีร์ชีวิต หลักฐานกิลนะได้ตากิลด้วย 2 อัน แล้วก็มีพวก essence ต่างๆ นะ คราวนี้มาดูของที่เป็นของเฉพาะนะ จะมีกล่องเลือกลูกแก้วความเสียหาย มี essence อลิชา essence ดัดแปลงคุณภาพ essence rune บริสุทธิ์ essence เวสเปอร์ และก็ essence อัพเป็นตำนาน ก็จะสามารถสุ่มได้ มีตาประทับของสลักนะ แล้วก็หินถ่ายโอนอุปกรณ์ทั้งหมดก็คือโอน mod ทั้งหมดนั่นเอง ตาประทับของสลักคืออะไร เมื่อคุณจะทำการ awake skill นะ อย่างเช่นวังวนสายฟ้าผมจะ awake จะมีนี่ตาประทับของสลักก็คือจะสามารถเลือกได้เลยว่าจะ awake ไปทางไหนนะ ก็คือสามารถใช้เลือกได้เลยไม่ต้องสุ่มนะ ก็สามารถเปิดได้ในกล่องกัน คราวนี้มาดูรายละเอียดกิจกรรมกันว่าเป็นอย่างไรนะ กิจกรรมจะมีตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 1 มีนาคม เวลา 09 UTC บวก 9 ก็คือ 7 โมงเช้าบ้านเรานั่นเอง ช็อกโกแลตจะสามารถรับได้วันละ 25 ช็อกโกแลตนะ และสามารถได้สูงสุดที่ 50 ในวันที่เลือกนะ และก็ตัวกล่องของขวัญจะได้วันละ 10 กล่องนะ และสูงสุดคือ 20 กล่องในวันที่เลือก วันที่เลือก Select Day นี้คือวันไหนมาดูกันข้างล่างตรงนี้ได้เลย Select Day เขาบอกเอาไว้คือวันเสาร์และวันอาทิตย์นะ รวมถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ด้วย ก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์และเสาร์อาทิตย์ของเดือนนี้จะสามารถรับได้สูงสุดนะที่ 50 และ 20 สำหรับตัวของช็อกโกแลตและกล่องของขวัญนะ คราวนี้มาดูกันเปอร์เซ็นต์การออกของต่างๆ จะระบุตามนี้เลย ก็สามารถเข้ามาดูได้ในลิงก์นะ จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ และจะมี Valentine Day Hot Time Event นะ จะสามารถเพิ่มค่าประสบการณ์จากการ kill ได้ 100% และเปอร์เซ็นต์ของเสาอีก 25% นะ กิจกรรมนี้จะอยู่ในช่วงของวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะ ก็จะมีวันศุกร์ที่ 10 17 และ 24 เวลาก็คือ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันที่ 11 12 18 19 25 26 จะแบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาคือบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็น และ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราทำการเร่งอัพเลเวลได้ทั้งตัวละครและเลเวลเสานะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ